การถ่ายทอดจากสหพันธ์กาแล็กติก เรียนท่านทั้งหลาย สหพันธ์กาแล็กติกคือกลุ่มของอารยธรรมนอกโลก ที่มีอยู่นอกกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรา สิ่งมีชีวิตหรือกลุ่มเหล่านี้มีเทคโนโลยีขั้นสูง ที่ช่วยให้สามารถเดินทางในระยะทางระหว่างอวกาศได้ พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของสหพันธ์ที่ประกอบด้วยหลายเชื้อชาติ และผู้นำของพวกเขาเป็นที่รู้จักกันในชื่อบัญชาการทหารสูงสุด สหพันธ์ทำงานร่วมกับกลุ่มอื่น ที่เรียกว่ากองบัญชาการแอสตรา ฉันมีความยินดีที่จะแบ่งปันข้อความสำคัญจากสหพันธ์กาแล็กติกกับคุณในวันนี้ ชาวโลกที่รัก เราคือสหพันธ์กาแล็กติก เรามาหาคุณด้วยความสงบ ความรัก และความห่วงใยต่อมนุษยชาติ เราขอเชิญชวนให้พวกคุณที่อ่านบทความนี้ มาร่วมผจญภัยที่น่าตื่นเต้นกับเรา นี่คือการผจญภัยที่จะเกิดขึ้นในอาณาจักรแห่งจิตสำนึกที่สูงขึ้น และนั่นจะไม่เหมือนกับสิ่งที่คุณเคยสัมผัสมาก่อน นี่คือการเดินทางสู่จักรวาลภายในของคุณเอง ซึ่งคุณจะได้กลับมาในฐานะผู้สร้างที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ คุณจะเปี่ยมด้วยสติปัญญา ความรู้พรสวรรค์ และความสามารถ เกินกว่าคุณจะจินตนาการหรือต้องการได้ด้วยตัวเอง เราได้ติดตามโลกของคุณมาหลายปีแล้ว และรออย่างอดทน เราได้เฝ้าดูเมื่อโลกของคุณขาดความสมดุลมากขึ้นเรื่อยๆ เราได้เห็นความเสื่อมโทรมอย่างต่อเนื่องของสุขภาพและสุขภาพจิตของคุณ เรารู้ว่าคุณมีความกังวลอย่างมากเกี่ยวกับสถานการณ์โลกของคุณ เราเข้าใจว่าคุณรู้สึกไม่มีอำนาจที่จะทำอะไรกับมัน เรามาที่นี่เพื่อบอกคุณว่าคุณไม่ได้ไร้อำนาจ คุณแต่ละคนมีพลังและอิทธิพลมหาศาล แต่พวกคุณส่วนใหญ่ไม่รู้ข้อเท็จจริงนี้ พวกคุณหลายคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าคุณมีอยู่จริง นี่คือเหตุผลเรา นี่คือเหตุผลที่เราถือโอกาสนี้แสดงสถานะของเรา ให้คุณรู้จัก เราต้องการให้คุณเข้าใจ ว่าเราห่วงใยโลกและผู้คนในโลกนี้มากเพียงใด รวมถึงตัวคุณด้วย มาสร้างโลกแห่งความเป็นจริงใหม่ไปกับเรา เรามาที่นี่เพื่อจุดประสงค์เดียวเท่านั้น และนั่นคือการช่วยเหลือมนุษยชาติ ในการสร้างความจริงใหม่ให้กับโลก คุณคงเห็นว่า สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดบนโลกของคุณ เชื่อมต่อกันผสานพลังงานที่เรียกว่า พลังงานที่มา หรือพลังงานจากพระเจ้า เทพธิดา คุณแต่ละคนมีแง่มุมที่เป็นเอกลักษณ์ของพลังงานเทพเจ้า เทพธิดา คุณเคยสงสัยไหมว่า โลกทำงานอย่างไร หรือชีวิตถูกสร้างขึ้นอย่างไร หรือเหตุใด จึงมีความทุกข์และความอยุติธรรมมากมายในโลก คุณมาถูกที่แล้ว เพื่อนนากาแล็กติกของคุณกระตือรือร้นที่จะแบ่งปันคำตอบทั้งหมดสำหรับคำถามของคุณกับคุณต่อไป เราจะได้รับการตอบสนองด้วยความรัก และเคารพในเจตจำนงเสรีของคุณเช่นกัน ไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับการปรากฏตัวของเราบนโลกนี้ เพราะคุณอยู่ท่ามกลางเราแล้ว ภารกิจของเราคือการช่วยโลก เราอยู่ที่นี่เพื่อเพื่อช่วยเหลือโลก และผู้อยู่อาศัย จากมุมมองที่มีพลัง เพื่อให้คุณสามารถปลดปล่อยตัวเองจากตารางเงื่อนไขที่คุณกลายเป็นนักโทษ เราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือมนุษยชาติในการตื่นขึ้นจากการหลับไหล อันลึกซึ้ง ซึ่งคุณถูกกักขังไว้เป็นเวลาหลายพันปีโดยการสร้างของคุณเอง เราอยู่ที่นี่เพื่อให้บริการแก่มนุษยชาติ เพื่อให้คุณพัฒนาไปสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้น เราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือคุณในการสร้างอนาคตที่สดใส ห่างไกลจากความมืด ความทุกข์ และความเจ็บปวด ไม่ว่าสิ่งนั้นจะปรากฏในระดับโลกหรือส่วนตัวก็ตาม เราอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการสร้างขอบเขตใหม่ของจิตสำนึกที่เราเรียกว่า จิตสำนึกแห่งความสามัคคี จิตสำนึกแห่งเอกภาพตั้งอยู่บนสมมติฐานที่ว่าไม่มีความแตกต่างระหว่างมนุษย์บนโลก สิ่งมีชีวิตทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของจิตสำนึกของพระเจ้า เทพธิดาเท่าๆกัน สิ่งมีชีวิตทั้งหมดถูกสร้างขึ้นจากพระผู้สร้าง หรือแหล่งที่มาเดียวกันของความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ดังนั้น สิ่งมีชีวิตทั้งหมดจึงเป็นพี่น้องที่เชื่อมโยงอย่างแยกไม่ออกผ่านการเชื่อมต่อกับแหล่งที่มา ถึงเวลาแล้วที่จะต้องตื่นขึ้นและตระหนักว่า มนุษยชาติเองกำลังเผชิญกับจุดเปลี่ยนที่สำคัญ เผ่าพันธุ์ของคุณอยู่ที่ทางแยกของวิวัฒนาการในฐานะเผ่าพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตบนโลก เรามาหาคุณในวันนี้ เพื่อเตือนคุณว่าในเวลานี้มีงานมากมายเกิดขึ้น เบื้องหลังที่ส่งผลกระทบต่อโลกของคุณและผู้อยู่อาศัยทั้งหมด สหพันธ์กาแล็กติกขอยืนหยัดในการสนับสนุนช่างแสงทุกคนที่ทำงานเพื่อส่งเสริมวิวัฒนาการ ทางจิตวิญญาณของมนุษยชาติบนโลกของคุณ เราอยู่ที่นี่เพื่อคุณ และแต่ละคน และเราส่งคำอวยพร และความรักของเราไปให้คุณ เราต้องการพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับโลกของคุณ ที่ทิศทางกำลังดำเนินอยู่ เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องทำตอนนี้ เพราะหากคุณยังคงดำเนินไปตามเส้นทางที่คุณกำลังดำเนินอยู่ มันจะนำไปสู่หายนะสำหรับโลกของคุณและตัวคุณเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราเคยขอร้องคุณในอดีต ว่าอย่าปล่อยพลังงานของคุณไปง่ายๆ โปรดพิจารณาข้อความนี้อย่างจริงจัง มนุษยชาติได้มอบอำนาจให้กับผู้ที่ต้องการจับมันมาเป็นทาส ผ่านการหลอกลวงและการจัดการในรูปแบบต่างๆมากมาย เรามาเพื่อช่วยเหลือคุณจากอาณาจักรที่ไม่ใช่กายภาพ ในกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ของคุณ ให้กลับมามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ พวกเราอยู่ที่นี่ เราเห็นคุณและเห็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณเกิดขึ้นบนโลกของคุณ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพื่อสิ่งที่ดีกว่า แต่ยังมีอีกมากที่จะเกิดขึ้น มันจะทันเวลา มนุษยชาติทั้งหมด กำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ คือสิ่งที่หลายคนเรียกว่าการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ หลายคนเรียกมันว่าโลกใหม่ หรือความเป็นจริงใหม่ ซึ่งจิตสำนึกของมนุษยชาติทั้งหมดเพิ่มขึ้นในระดับสูงขึ้น ให้เราบอกคุณว่ากระบวนการนี้เกิดขึ้น แล้วและจะดำเนินต่อไปจนกว่ามนุษย์ทุกคนจะมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ คุณรู้อยู่แล้วว่า สิ่งนี้เป็นความจริง เพราะคุณได้เห็นพลังงานใหม่ๆ ด้วยตัวคุณเอง ว่ามันส่งผลต่อคุณอย่างไร และมันเปลี่ยนชีวิตคุณอย่างไร เราต้องการบอกคุณว่าสิ่งต่างๆจะดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ หากคุณไม่เชื่อเรา หรือใครก็ตามที่บอกคุณในสิ่งเหล่านี้ โปรดทำตามสัญชาตญาณของคุณเอง มองลึกเข้าไปในตัวคุณ และถามตัวเองว่า สิ่งนี้สมเหตุสมผลสำหรับคุณหรือยัง และรู้สึกว่าถูกต้องหรือไม่ นี่ไม่ได้หมายความว่า เมื่อเราบอกสิ่งนี้ เหล่านี้ แก่คุณ เรากำลังโกหกคุณ แต่ถ้าสิ่งนี้ไม่ตรงกับใจและความคิดของคุณ เราจะขออภัย โทษที่รบกวนความสงบของคุณ มนุษยชาติอยู่ทางแยกมวลวิกฤตของบุคคลที่ตื่นขึ้นถึงจุดที่ไม่มีวันหวนกลับ กระบวนทัศน์ใหม่มาถึงแล้ว และขึ้นอยู่กับคุณที่จะตัดสินใจเลือกอนาคตของคุณ การเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกมีผลเต็มที่แล้ว และกระบวนการปลดปล่อยดาวเคราะห์ก็กำลังดำเนินไปตามเส้นทางที่กำหนดไว้ การมีส่วนร่วมของคุณในเวลานี้คือเตือนตัวเองว่า คุณเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด และมีอำนาจสามารถแสดงสิ่งที่คุณต้องการได้ แทนที่จะปล่อยพลังงานของคุณไป ให้เริ่มใช้มันเพื่อสร้างความจริงในอุดมคติของคุณ คุณได้รับทุกสิ่งที่คุณต้องการ ขึ้นอยู่กับคุณแล้วที่จะตัดสินใจว่าจะเก็บเกี่ยวผลแห่งช่วงเวลาปัจจุบัน หรือสิ่งที่ดีกว่าบนขอบฟ้าต่อไป คุณสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ไขปัญหา หรือเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา มันขึ้นอยู่กับคุณ คุณไม่ใช่เหยื่อที่สิ้นหวังอีกต่อไป ถึงเวลาที่คุณต้องลงมือทำและรับผิดชอบต่อโลกของคุณและเพื่อนมนุษย์ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ อาฮู ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลคติก แปลโดยบูธเดย์ อ่านโดย Wan freedom life ขอบคุณค่ะ